คดีนี้เป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิครอบครองที่ดิน โดยที่ดินพิพาทมีหลักฐานเพียงหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือ นส.3 ซึ่งกฎหมายถือว่าเป็นเพียงเอกสารแสดงสิทธิครอบครอง ไม่ใช่กรรมสิทธิ์เด็ดขาด ผู้ที่มีสิทธิครอบครองแท้จริงต้องเป็นผู้ที่เข้ายึดถือและทำประโยชน์ในที่ดินตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1367 ส่วนการที่มีชื่ออยู่ในเอกสารสิทธิเป็นเพียงข้อสันนิษฐานตามมาตรา 1373 ซึ่งสามารถหักล้างได้ด้วยพยานหลักฐานว่าใครเป็นผู้ครอบครองจริง ข้อเท็จจริงปรากฏว่าบุคคลที่มีชื่อใน นส.3 ไม่เคยเข้าครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทเลย แต่กลับมีการโอนขายต่อไปยังบุคคลอื่น และต่อมาถูกขายให้แก่กระทรวงการคลัง เพื่อโอนต่อให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม จากนั้นสำนักงานการปฏิรูปที่ดินได้ดำเนินการขอโฉนดในชื่อของตน แต่การโอนดังกล่าวไม่ได้มีรากฐานมาจากผู้ที่มีสิทธิครอบครองที่แท้จริง จึงไม่ก่อให้เกิดสิทธิแก่สำนักงานการปฏิรูปที่ดิน แม้ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2518 มาตรา 36 ทวิ จะบัญญัติให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดิน ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ได้มาโดยชอบตามวัตถุประสงค์ของกฎหมาย แต่ถ้าที่ดินที่ได้มานั้นมาจากผู้ที่ไม่มีสิทธิครอบครองตั้งแต่ต้น ก็ไม่อาจถือว่ามีกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมได้ ในขณะที่ฝ่ายโจทก์ได้สิทธิครอบครองโดยการซื้อมาจากผู้ที่ทำประโยชน์จริงในที่ดินพิพาทและได้ครอบครองต่อเนื่องยาวนาน ศาลจึงเห็นว่าโจทก์เป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่แท้จริง เมื่อเปรียบเทียบสิทธิของโจทก์กับสิทธิของจำเลยที่ 1 หรือสำนักงานการปฏิรูปที่ดิน จึงเห็นว่าโจทก์มีสิทธิดีกว่า การออกโฉนดที่ดินเป็นชื่อจำเลยที่ 1 หรือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจึงไม่ชอบ ศาลจึงมีคำพิพากษาให้เพิกถอนโฉนดพิพาทและรับรองสิทธิครอบครองของโจทก์ หลักกฎหมายที่ศาลฎีกาใช้พิจารณาในคดีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตีความสิทธิครอบครองและกรรมสิทธิ์ได้แก่ 1. มาตรา 1367 ยืนยันว่าผู้ครอบครองย่อมมีสิทธิครอบครอง ไม่จำเป็นต้องมีโฉนด แต่ต้องมีการเข้าครอบครองและทำประโยชน์จริง 2. มาตรา 1373 กำหนดให้การมีชื่อในเอกสารสิทธิเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน หากข้อเท็จจริงแสดงว่าบุคคลอื่นครอบครองจริง สิทธิต้องเป็นของผู้ครอบครองจริง 3. มาตรา 1336 วางหลักว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์มีสิทธิใช้และจำหน่ายทรัพย์สินโดยสมบูรณ์ แต่สิทธินี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้กรรมสิทธิ์โดยชอบเท่านั้น 4. มาตรา 36 ทวิแห่งพระราชบัญญัติ ปฏิรูปที่ดินให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ได้มาโดยชอบ แต่ไม่ใช่ข้อยกเว้นให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินได้สิทธิเหนือกว่าผู้ครอบครองตัวจริง หากที่ดินนั้นไม่ได้มาจากเจ้าของโดยชอบ 5. หลักการตีความสิทธิครอบครองกับกรรมสิทธิ์ ศาลยืนยันว่าการได้สิทธิต้องมีรากฐานมาจากการครอบครองจริง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนที่ปราศจากการครอบครอง คดีนี้สะท้อนให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างสิทธิครอบครอง กับกรรมสิทธิ์อย่างชัดเจน สิทธิครอบครองเป็นสิทธิที่กฎหมายคุ้มครอง แม้ยังไม่ใช่กรรมสิทธิ์ แต่สามารถโอนต่อหรือให้เช่าต่อได้ หากผู้ครอบครองแท้จริงขายหรือโอนสิทธิให้ผู้อื่น สิทธิครอบครองย่อมตกแก่ผู้รับโอนอย่างถูกต้อง แต่ถ้าบุคคลที่ไม่เคยครอบครองจริง พยายามโอนสิทธิไม่ว่าผู้รับโอนจะเป็นใครก็ไม่อาจได้สิทธิที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นศาลฎีกาจึงมีคำพิพากษายืนตามศาลล่าง ให้เพิกถอนโฉนดที่ออกโดยไม่ชอบ และยืนยันว่าโจทก์ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่แท้จริง กรณีนี้จึงเป็นบรรทัดฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า การครอบครองจริงสำคัญกว่าการมีชื่อในเอกสารสิทธิ และการซื้อขายจากผู้ไม่มีสิทธิไม่ก่อให้เกิดกรรมสิทธิ์แม้จะจดทะเบียนถูกต้องก็ตาม ขอบคุณที่ติดตาม